ครับหมอวินัยครับ อีกปัญหาหนึ่งที่เรายังเจออยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ค่อยขาดตอนนะฮะ ก็คือภาวะปอดแตกปอดรั่วที่ทำให้ลมเนี่ยออกไปอยู่ในช่องอก ปัญหานี้ก็คือเกิดจากภาวะโควิดนะฮะ มักจะเจอในผู้สูงอายุที่โควิดลงปอดเยอะๆ ทำลายปอดเยอะนะ หรือวัยรุ่นก็ตาม หรือวัยกลางคนที่เป็นเยอะถึงขั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ หรือคนไข้ที่เคยเป็นโรคปอดมาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นถุงลมโป่งพอง หลอดลมโป่งพอง หรือในปอดเนี่ยมีถุงลมเป็นซิสอยู่ พูดง่ายๆก็คือคนไข้เป็นโรคปอดอยู่แล้ว จะทำให้เวลาโควิดลงปอดเนี่ยเกิดการทำลายเนื้อเยื่อปอด ปอดพวกนี้ก็อาจจะกลายเป็นเหมือนคล้ายๆฟองสบู่นะ วันดีคืนดีก็แตกโพะลมก็รั่วจากปอดออกไปอยู่ในเยื่อหุ้มปอด ผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังก็คืออาจจะมีญาติพี่น้องกำลังประสบปัญหานี้ เรามาเริ่มก่อนสิ่งที่เราต้องรู้คืออะไรก็คือว่าปกติมนุษย์เราเนี่ยเวลาหายใจเข้าทางจมูก มันจะลงไปที่ปอดจริงไหมครับ แล้วเราก็หายใจออกกลับมาที่จมูก นั้นลมมันจะอยู่ในระบบปิด ฟังดีๆนะฮะ เราสูดเข้าลมมันจะอยู่ในระบบปิด มันจะไม่มีวันออกไปอยู่นอกปอด ปอดผมเนี่ยจะมีเยื่อหุ้มล้อมรอบอยู่ คล้ายๆกับไข่จะมีเยื่อใช่ไหมฮะ ปอดผมก็จะมีเยื่อ เยื่อนั้นเนี่ยก็จะประกบติดกับเนื้อปอดเลย เพื่อป้องกันตัวเนื้อปอด เพราะปอดผมมันนุ่มเหมือนฟองน้ำเลย เยื่อนี้ก็จะป้องกันไว้ ไม่ให้เกิดการเสียดสีกับเนื้อปอดผม แต่วันดีคืนดีดูดีๆนะครับ ปอดมันรั่วพุลมมันค่อยๆเข้าไป อยู่แทรกระหว่างเนื้อปอดกับเยื่อหุ้มปอด ทีนี้ลมเนี่ยพอเวลามันรั่วมาจากปอดผมเนี่ยรั่วรั่วออกมาเนี่ย มันเป็นระบบปิด มันออกมาแล้วแต่มันกลับไม่ค่อยได้ พอมันกลับไม่ค่อยได้ มันปัญหามันอยู่ที่ว่าลมมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปอดผมมันเหมือนนิ่ม มันฟองน้ำอยู่ละ พอลมมันเยอะมากขึ้น มันก็จะกลับมากดปอดให้ปอดผมเนี่ยเกิดภาวะแฟบ ปอดข้างนั้นก็จะเริ่มทำงานลำบาก ถ้าลมมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ เยอะขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะกดเนื้อปอดไปเรื่อยๆ บางคนเนี่ยปอดจากลูกใหญ่ๆ โดนกดเหมือนลูกโป่งฮะ โดนกดเล็กจนบี้เล็กเลย คนไข้หายใจด้วยปอดข้างเดียวก็จะเหนื่อยใช่ไหมครับ นั้นสถานการณ์เนี่ยมันจะแตกได้ยังไง ขอใช้คำว่าปอดแตกนะ อาจจะฟังดูโหดร้ายนิดนึง แต่ว่าเราจะได้เข้าใจมากขึ้น ปอดมันแตก ปอดมันเกิดรูรั่ว หรือมันรั่ว ก็อย่างที่บอกครับ อันที่หนึ่ง ถ้าสัมพันธ์กับโควิดโดยตรงเนี่ย ก็ตัวโควิดเวลามันกระตุ้นการอักเสบ อย่าลืมอย่างที่คลิปก่อนๆผมเคยพูดละ มันกระตุ้นการทำลายเนื้อเยื่อปอด พอมันทำลายเนี่ย บางส่วนก็จะเริ่มกลายเป็นเหมือนฟองสบู่พูดภาษาบ้านๆเลยนะ มันก็เป็นฟองสบู่นะ เป็นซิสนะฮะ ด้วยเหตุไรเรายังไม่ทราบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราพบว่าโควิดเวลามันเล่นงานปอดมากๆเนี่ยมันจะทำให้ปอดเนี่ยแหว่งเลยฮะ กินจนแหว่งเลยนะครับแล้วก็ทำให้ปอดมีลักษณะคล้ายถุงลูกโป่งเนี่ย พอวันดีคืนดีลูกโป่งนี้มันก็แตกโพะขึ้นมา โอเคนะฮะ สาเหตุที่สองคืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโควิดโดยตรง อาจจะเกี่ยวกับการที่คนไข้ใส่ท่อช่วยหายใจ นะครับการที่คนไข้หายใจแรงมากผิดปกติ อันเนื่องมาจากเวลาเราใส่ความดันนะหรือใส่ท่อในรูปแบบของความดันเนี่ย มันก็จะอัดลมเข้าไปใช่ไหมครับทำให้ผู้ป่วยหายใจได้หรือเปิดปอดเขาได้ บางครั้งเนี่ยลมเนี่ยบวกกับตอนที่ผู้ป่วยกระชากเครื่องหรือหายใจแรงอาจจะทำให้มีการ บาดเจ็บหรือทำลายของตัวเนื้อปอด นำไปสู่ปอดพังทลายในที่สุดอาจจะทำให้ปอดรั่วหรือแตกได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักรองมาอันที่สอง สาเหตุที่สามคืออาจจะเกิดจากระหว่างที่อยู่ ไอ ซี ยู มีการแทงเส้นแทงสายเนี่ย เกิดเข็มที่ระหว่างเราทำเนี่ยไปแทงเนื้อปอดทำให้ปอดรั่ว นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในสาเหตุแต่อยากให้รู้ว่าส่วนใหญ่นะจากข้อมูลที่มีก็เกิดเกิดจากตัวการทำลายของโควิดโดยตรง โอเคนะงั้นฟังถึงจุดนี้เราคงเข้าใจแล้วว่าทำไมญาติพี่น้องเราถึงมีภาวะปอดรั่วหรือปอดแตกได้ อ่ะมาสู่หัวข้อที่สอง หมอก็จะคุยกับคุณว่าเนี่ยลมมันเริ่มรั่วแล้วนะอาจจะต้องใส่สายระบายอ่าอันนี้ฟังให้ดี เราก็อาจจะ สงสัยว่าสายนี้จะต้องใส่เพื่ออะไรทำไมต้องใส่ใส่นานแค่ไหนใส่แล้วเอาออกได้ไหมนะครับถ้าไม่ใส่มีวิธีอื่นไหมอ่ะเรามาลองฟังกันดู อ่ะอันนี้เราเรียกปอด แตกหรือปอดรั่ว นะฮะจากภาวะ พยาธิสภาพปอดไม่ดีนะไม่ได้อยู่มันไม่ได้แตกเองอ่ะอยู่ดีๆ มันจะมีนะฮะคนไข้บางคนที่ปอดดีเลยแต่มันแตกเองได้ แต่ ถ้าในกรณีคนไข้ที่เป็นโควิดมันเกิดจากตัวเนื้อปอดไม่ดีโอเคนะฮะเราเรียก secondary pneumothorax ไม่ต้องรู้ก็ได้ครับแต่ให้รู้ว่าเนื้อปอดมันไม่ดีอยู่ละ พอเนื้อปอดมันไม่ดีมันแตก เป็นกรณีเช่นนั้นเนี่ยปกติแล้วไม่ใช่ทุกคนนะฮะที่คุณหมอเขาจะวางสายให้ฟังดีๆนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าแตกเล็กแตกน้อย หมอเขาจะวัดเขาจะมีวิธีการวัดจากเอ็กซเรย์ว่าสองเซนนะวัดยังไงเดี๋ยวเขาจะบอกคุณเองไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะวัดดูก่อน ถ้าวัดแล้ว ตัวเลขมันน้อยคือดูแล้วลมที่มันแตกแตกไม่เยอะนะครับ แล้วบวกกับคนไข้ไม่มีอาการ ยังไม่ต้องทำอะไรให้ดมออกซิเจนให้ครอบออกซิเจนแล้วก็ติดตามวันต่อวัน โอเคนะอันนี้คือสถานการณ์ที่หนึ่ง ไม่มีอาการแตกน้อย อ่ะแบบที่สองคือ ไม่มีอาการแต่แตกเยอะ ไม่มีอาการแต่แตกเยอะเนี่ย อันนี้ก็ต้องระวัง มันอยู่ใน gray zone หรือโซนสีเทา ซึ่งคุณหมอเขาจะช่วยคุณโดยการเขาจะวัดปริมาตรก่อนว่ามันแตกมากแค่ไหน ถ้าแตกมาก ดูแล้วเนี่ยต้องดึงลมออก เขาอาจจะลองพิจารณาดูดลมก่อน คือเขาจะจิ้มใช้เข็มจิ้มนะ ก็ลองดูดลมก่อน แล้วเขาจะวัดปริมาตรลม ถ้าดูดออกมามันหมด ห้าหกร้อย ก็หมดก็จบ ไม่ต้องทำอะไร เอ็กซเรย์ซ้ำหายแล้วครับ จบปิดจ็อบไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าดูดแล้วทิศทางดูดไปเรื่อยๆ ลมมันยังไม่หมด เกิน หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือเกิน หนึ่ง ลิตร แล้วแต่นะฮะ หน้างาน แต่เฉลี่ยประมาณนี้ครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร แพทย์เขาอาจจะบอกได้ว่าอาจจะต้องใส่สายระบายแล้ว อาจจะนะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกมันเป็น gray zone หรือโซนสีเทา มันมีหลายอย่างที่ต้องประกอบ ดูภาพเอ็กซเรย์ ดูผล ซี ที ดูโรคประจำตัวผู้ป่วย ดูการแข็งตัวของเลือด มันจะมีรายละเอียดนะฮะ ดังนั้นในคนไข้ที่โซนสีเทาเนี่ย เขาอาจจะลองจิ้มดู ดูดลมทิ้งดู ถ้าลมมันน้อยก็อาจจะจบ แต่ถ้าลมมันยังเยอะ เขาอาจจะพิจารณาวางท่อระบาย อ๋อนะ อันนี้คือกลุ่มที่สองจบไปแล้วนะ ก็คือกลุ่มที่ไม่มีอาการแต่แตกเยอะ อ่ะมาดูกลุ่มที่สามที่น่าเป็นห่วงมากสุดคือ มีอาการ มีอาการถึงแม้แตกเล็กแตกน้อยก็ตาม มีอาการในที่นี้เช่น เจ็บแน่นหน้าอก หายใจลำบากนะฮะ รู้สึกแน่นเลย อ่า อันนี้คุณหมอเขาอาจจะไม่รอ เขาอาจจะใส่สายระบายไปเลยนะครับ โอเคนะฮะ งั้นถ้าเรามีอาการที่สัมพันธ์กับปอดรั่วปอดแตกเนี่ย เขาจะไม่ดูปริมาตรละ แตก แตกเยอะแตกน้อยไม่ค่อยดูละ เขาจะใส่เลย เพราะป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยแย่ไปกว่านี้ โอเคนะฮะ นั้นพอเข้าใจนะฮะ ลองไปดูว่าญาติเราอยู่ในกลุ่มไหน อ่ะ กลุ่มสุดท้าย กลุ่มสุดท้ายนี่โหดสุดคือดุสุดคือไม่ต้องรอจนถึงมีอาการเลยครับ ชีพจรไปละ ก็คือชีพจรตก ความดันต่ำนะฮะ ออกซิเจนต่ำ คนไข้ซึมนะฮะ หัวใจเต้นเร็วมาก อันนี้ไม่ต้องรอนะครับ ให้หมอเขารีบใส่สายเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในภาวะที่ลมมันเยอะมาก จนมันไปเบียดปอดหรือบี้ปอดจนปอดเนี่ยมันหายใจไม่ได้แล้ว แล้วคนไข้เข้าสู่ภาวะขาดออกซิเจนละ แล้วมันเริ่มกดหัวใจแล้ว อย่าลืมนะครับ หัวใจเราอยู่ตรงกลาง ลมเวลามันแตกเนี่ย มันเริ่มจะกดปอดก่อน พอกดปอดสำเร็จแล้วเนี่ย อวัยวะต่อไปคือมันจะมากดหัวใจนะฮะ นะ อันนั้นน่ะเราเรียก tension pneumothorax ไม่ต้องรู้ก็ได้ แต่อันนั้นน่ะคืออะไรที่อันตรายมาก ถ้าเร่งด่วนมากคุณหมอเขาอาจจะจิ้มฉุกเฉินตรงนั้นเลยข้างเตียงเลย ระหว่างรอสายนะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยคุณต้องอนุญาตให้หมอเขารีบใส่นะครับ เพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วยนะ โอเคนะฮะ วันนี้เคลียร์นะฮะ งั้น สี่ กรณี สมมุติเรากำลังดูอยู่แล้วละญาติเรามีปัญหาภาวะปอดรั่วก็กลับไปดูว่าหนึ่ง คนไข้เราเนี่ยหรือญาติเราเนี่ย แตกมากหรือแตกน้อยนะฮะ ถ้าแตกน้อยก็รอดูก่อนนะครับแตกมากอาจจะพิจารณาเจาะดูหรือวางสายเลยอันนี้หมอจะเป็นคนแนะนำคุณเอง แต่ในขั้วต่อไปคือขั้วหลังสุดคือ แตกมากแตกน้อยไม่สำคัญนะแต่คนไข้เริ่มมีอาการละหรือกลุ่มสุดท้ายเลยคือชีพจรไม่ดีละนั่นน่ะรีบใส่เลยโอเคนะฮะ โอเคไหมครับงั้นกลับมาที่ผมผมเองก็มีคนไข้นะครับ ปัจจุบันก็ยังมีคนหนึ่งอยู่นะครับก็ไปแอดมิดมาแล้วก็ มารักษาที่ผมหลังจากหายโควิดตอนติดตามก็ดูดีนะครับแต่วันดีคืนดีญาติก็พามาที่โรงพยาบาลนี่ขนาดไปแอดมิดที่อื่นมาเหมือนจะหายแล้วด้วยซ้ำนะคุณลุงคนนี้แปดสิบห้า พอมาที่ผมเนี่ยมาที่ห้องฉุกเฉินก็หมอฉุกเฉินก็พบว่าคนไข้เนี่ยเหนื่อยแน่นอกเอ็กซเรย์พบปอดแตก คำนวณแล้วปริมาตรเยอะ นะครับแต่คนไข้ชีพจรยังดีบ่นแน่น นะฮะอย่างที่บอกคนไข้คนนี้เขาเพิ่งหายจากโควิดจากโรงพยาบาลที่หนึ่งผมก็เลยบอกคุณหมอเขาว่าอย่าเพิ่งวางสายนะเดี๋ยวให้โอกาสผู้ป่วย โดยการดูดดูก่อนเราก็ดูดดูดดูด แต่ดูดไปแล้วสุดท้ายไม่สำเร็จนะฮะตัวเลขยังเยอะอยู่เอ็กซเรย์แล้วปอดก็ยังมีลมเยอะอยู่ก็เลยตัดสินใจวางสาย โอเคนะครับพอวางสายเสร็จปุ๊บปอดก็เปิดนะครับ อันนี้จบนะครับอันนี้จบซีรีส์แรกก่อนก็คือหลังจากวางสายละมาต่อซีรีส์ต่อไปคือหลังจากวางสายเสร็จอ่ะระหว่างนอนโรงพยาบาลมีอะไรที่เราต้องรู้บ้าง ก็คืออย่างนี้ครับ วันแรกที่คุณหมอเขาวางสายไปเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาก็จะต่อลงขวดแก้วนะฮะมีหนึ่งขวดสองขวดหรือสามขวดแล้วแต่แล้วแต่สถานะตอนนั้น นะครับ แล้วก็คุณหมอเขาจะให้ญาติเราเนี่ยดมออกซิเจน นะครับ ออกซิเจนที่ให้ดมเนี่ยหลักง่ายๆเลยครับ มันก็จะ เอาออกซิเจนเข้าไปในปอดผม ออกซิเจนก็จะเป็นสารอาหารให้เยื่อบุที่มันแตกเนี่ยกลับมาสมานกันอันนี้คือหลักการนะครับ ออกซิเจน ช่วยทำให้เซลล์มันโตกลับมาแล้วก็สมานและในเวลาเดียวกันออกซิเจนก็จะช่วย นะฮะโดยใช้หลักแรงดันเนี่ยก็คือจะดูดซึม ลมกลับเข้ามา ดังนั้นอยากจะให้ความสำคัญกับออกซิเจนที่เราใส่อย่าดึงออกอย่าถอดออกโดยไม่จำเป็น นะครับงั้นวันแรกคุณหมอก็อาจจะให้ครอบนะฮะ มันจะอึดอัดนิดนึงแต่ก็ต้องอดทนนะครับบอกญาติพี่น้องเราต้องอดทนหน่อย อ่ะโอเคนะครับดังนั้นภาพที่เราจะเห็นก็คืออาจจะครอบแล้วก็มีสาย แล้วก็ต่ออยู่กับขวด ถ้าที่เอกชนก็อาจจะเป็นเครื่องดูหรูหน่อยนะครับ มีระบบดูดนะฮะ anyway งั้นวันแรกก็จะผ่านไป คุณหมอเขาก็จะเอ็กซเรย์ บางคนอาจจะเอ็กซเรย์เช้าเย็น เช้ากลางวันเย็นด้วยซ้ำ แล้วแต่สถานการณ์ แต่เฉลี่ยเขาอาจจะเอ็กซเรย์ติดตามวันต่อวัน นะฮะ ในช่วงแรก อ่ะ วันต่อไปพอเขาเอ็กซเรย์เขาก็จะบอกคุณว่า ลมมันหมดหรือยังไม่หมด ถ้ามันยังไม่หมด อ่ะ เข้าสู่วันที่สองเนี่ยเขาอาจจะเริ่ม ให้คุณพ่อเราหรือญาติเราเนี่ยดูดลูกโป่ง มันจะมีลูกโป่งสามลูกนะ เป็นลูกบอลฟืดฟืดนะ หรือบางกรณีเขาอาจจะเริ่มติด ติด เขาเรียกว่าติดความดันลบ คือช่วยเพิ่มแรงดูดให้ลมมันออกมาเร็วขึ้น อาจจะเริ่มที่ลบห้าลบอะไรแล้วแต่ แล้วแต่เคส by เคส นะครับ เราก็จะเห็นว่าเออสายของพ่อเนี่ยมันมีปุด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 ในน้ำนะฮะ ไม่ต้องตกใจนะฮะ อันนั้นคือแปลว่าหมอเขากำลัง เพิ่มแรงดูดให้เพื่อดูดลมให้ออกให้มากขึ้นนะครับ เนี่ยเขาจะติดตามไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะปิดเอง เฉลี่ย ห้า วัน เจ็ด วัน ในในคนทั่วไปที่ไม่ใช่โควิดนะครับ เร็วกว่านั้นก็มีครับ สองสาม วันก็มี คนไข้ผมนะ ที่เคยมี แต่ในกรณีโควิดเนี่ยมันจะวุ่นวายมาก เพราะอะไรครับ เพราะหนึ่งปอดมันถูกพังทลายจากเชื้อโควิด และสอง มักจะเป็นผู้ป่วยสูงอายุ และสามมักจะเป็นผู้ป่วยที่เคยสูบบุหรี่จัดหรือมีรอยโรคในปอดเก่าอยู่แล้ว เหมือนคนไข้ผมคนนี้ ก็จะทำให้การสมานของแผลเนี่ยยากมาก นะครับ ผู้ป่วยของผมรายนี้เนี่ยเขา พื้นฐานเป็นคนสูบบุหรี่จัด แล้วก็เอ็กซเรย์เนี่ยเคยเป็นถุงลมโป่งพอง แล้วก็ขั้วปอดด้านล่างก็มีถุงลมเป็นลูกโป่งเต็มไปหมดเลย พอมันแตกเนี่ยรูมันจะใหญ่มาก แล้วมันจะปิดช้ามาก เนี่ยจะเป็นปัญหาละ ดังนั้น เราก็อาจจะรำคาญนะว่าทำไมเอ๊ะห้าวันละสิบวันละปิดช้าจังเลยอะไรเงี้ย ก็อ่ะมาดูนะฮะแนวทาง ดังนั้นเราจะแบ่งเป็นห้าวันแรกก่อน ส่วนใหญ่โดยเฉลี่ย ก็จะปิดที่ห้าวันโดยเฉลี่ยนะครับ แต่คนไข้ที่โควิดเนี่ยเราดูจากข้อมูลเนี่ยปิดช้า สองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็มี นะครับ ดังนั้นอ่ะเราเข้ามาสู่เฟสต่อไป เฟสต่อไปก็คือแพทย์ ถ้าห้าวันแรกปิด มันก็มีคนไข้ผมนะที่ปิด สองสาม วันก็ปิดก็กลับบ้านได้ แต่ก็จะมีคนไข้ที่ปิดช้าอ่ะตอนเนี้ยพอเลยวันที่ห้าวันที่เจ็ดแพทย์ก็จะมาคุยกับเราละว่า คุณลุงเนี่ยเข้าเครือข่ายปิดช้านะเพราะเลยห้าวันละ ปกติตามมาตรฐานถ้าเลยห้าวันเราก็จะปรึกษาหมอศัลยกรรม นะครับ อาจจะมาพิจารณา เย็บ ปอดนะครับ หรือใส่สารหรือใส่อะไรมันจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมค่อยพูด แต่ต้องให้หมอศัลยกรรม ทรวงอกนะครับ ไม่ใช่หมอศัลยกรรมทั่วไปนะ ต้องเป็นหมอศัลยกรรมทรวงอกมาช่วยดูนะครับ แต่กรณีโควิดเนี่ย เราให้ประโยชน์กับจำเลย เนื่องจากปอดมันยุ่ยอยู่ละ ไม่รู้ว่าหมอศัลยกรรมจะไปเย็บได้แค่ไหนนะครับ ก็จะให้โอกาสผู้ป่วยเนี่ยเราเรียก conservative อีกสักอาทิตย์หนึ่งจนถึงสองอาทิตย์ รอดูไป โดยค่อยๆปรับความดัน ค่อยๆให้ผู้ป่วยบริหารปอดโดยการสูดลูกโป่งทุกวันทุกวัน นะครับ แล้วก็ติดตาม แต่ทีนี้ ถ้าญาติเราอยู่ในเฟสนี้ก็อยากจะให้ทำใจก่อน ถ้าอยู่ในที่ที่เราสามารถผ่าตัดได้ก็อาจจะปรึกษาหมอศัลยกรรมระบบปอดดูว่า เขามีอะไรจะช่วยไหมนะฮะ อ่ะพอถึงจุดหนึ่งถ้ามันไม่ปิดละ เช่นรอละหมอสองอาทิตย์รอละยังไงก็ไม่ปิด ลองปรับความดันก็แล้วยังไงก็ไม่ปิด ตอนนี้เรามาดูว่าเรามี option อะไรบ้างในมือ option ที่หนึ่งก็คือ ปรึกษาหมอผ่าตัดเลย นะครับเขาก็จะเปิดแผลเข้าไปดูนะครับในปอดตรงไหนรูอยู่ที่ไหนแล้วเขาก็จะเย็บเลย หรือเขาอาจจะตัดส่วนที่เป็นลูกโป่งนั้นทิ้ง อันนี้แล้วแต่คุณหมอที่เขาดูหน้างาน นะคือแบบที่หนึ่งคือผ่าตัด แบบที่สองคือทำอะไรครับ ก็คือเราเรียก autologous blood grafting ก็คือเราเอา blood patch นะเราเอาเลือด ของผู้ป่วย ใส่เข้าไปในเยื่อหุ้มปอด เลือดเวลามันเข้าไปอยู่ในเยื่อหุ้มปอด มันจะกลายเป็นลิ่มเลือดทันที ก็เอาลิ่มนั้นนี่แหละไปอุดแผล พอจำได้ใช่ไหมครับ เวลาเราเลือดออกเราจะมีเป็นลิ่มแข็งๆนั่นแหละครับ เลือดพวกนั้นเนี่ยเราใส่เข้าไปในเยื่อหุ้ม ให้มันไป ให้มันเป็นลิ่มเพื่อที่จะไปอุดรู อันนี้ก็มีรายละเอียดปลีกย่อย ต้องวางแผนกันอีกที option ที่สามคือการใส่แป้ง แต่ว่าการใส่แป้งเนี่ย ก็ต้องระมัดระวัง ถ้ารูยังเปิดอยู่ปิดไม่สนิท อันนี้อาจจะลำบากได้ นะครับ อาจจะทำให้แป้งเล็ดลอดเข้าไปในหลอดลมได้ อันนี้รายละเอียดเดี๋ยวคุณหมอเราจะเป็นคนแนะนำอีกที โอเคไหมครับ ดังนั้นอยากให้รู้ว่า มันมีเทคนิคเหล่านี้อยู่เพื่อให้รูมันปิดเร็วนะครับ เทคนิคสุดท้ายที่ผมก็เคยทำนะครับ หรือที่เราทำกันในศูนย์ใหญ่ ๆ ก็คือส่องกล้องเข้าไป แล้วอุด อุดหลอดลมเลยนะครับ ด้วยด้วยวาล์วก็คือรูไหนที่มันแตกเนี่ย เราก็ไปปิดหลอดลมนั้นไปเลย ไม่ต้องให้ลมมันเข้าเลย นะดังนั้นเราก็จะมีเราเรียก bronchoscopic intervention ดังนั้นเรามี สี่ วิธีในการอุดรูพวกนี้ ลองคุยกับหมอดูนะครับ ที่แน่ๆนะครับ หลายคนคงรำคาญนะครับ คงรู้สึกเซ็งนะว่าพ่อแม่เนี่ยนอนนานแล้ว ไม่มีท่าทีจะปิดเลย ไม่รู้จะทำยังไง ก็เข้าใจนะครับในยุคโควิดนะครับ ก็อยากให้ปรึกษาหมอเราดูว่าเราจะรอได้ถึงแค่ไหน อย่างของผมเนี่ยก็กัดฟันรอจนถึงสองอาทิตย์ ถ้าไม่ปิดจริงๆ ก็อาจจะต้องยอมนะครับ ให้คุณลุงเข้าไปผ่าตัดใหญ่นะครับ เพราะว่าปอดแกเนี่ยมันยุ่ยมาก ผมก็ไม่รู้ว่าคุณหมอเขาจะผ่าได้จริงหรือเปล่า แต่ก็ลองหลายๆวิธีดูก่อนนะครับ ก็ดูเหมือนจะดีขึ้นนะครับ ดูเหมือนจะมีความหวัง แต่ก็ติดตามตอนต่อไป ดังนั้นวันนี้อยากให้รู้ว่า ปอดแตกเกิดจากอะไรนะครับ ทำไมถึงโควิดคนไข้มักจะปอดแตกนี้พอเข้าใจนะ ปอดแตกจริงๆแล้วมันคืออะไร มันส่งผลกระทบต่อเรายังไง สี่ก็คือหมอที่เขาประเมินหน้างานเขาจะช่วยคุณยังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกจะจิ้มหรือไม่จิ้มจะวางสายหรือไม่วางสาย สุดท้ายคือพอวางสายไปแล้ว แนวทางการทำยังไงต่อ ถ้าปอดปิดเราก็เอาสายออก แต่ถ้าไม่ปิดเรารอที่ ห้า วัน รอที่อาทิตย์หนึ่งรอที่ สอง อาทิตย์ แล้วแต่เคส by เคสคุยกับคุณหมอของเราหน้างาน สุดท้ายเรามี option อะไรไหม ที่จะทำให้รูมันปิด อย่างที่ผมบอกสี่ option ผ่าตัดใหญ่ใส่เลือดใส่แป้ง หรือว่าส่องกล้องใส่วาล์วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละเคส อันนี้ต้องคุยกับหมอหน้างานนะครับ อย่างนั้นเข้าใจนะครับ เราอาจจะหงุดหงิดหรือว่าเซ็งมาก แต่ว่าก็อาจจะให้อดทนนิดนึง ในเมืองนอกที่ผมอ่านซีรีส์เนี่ย คนที่เขานอนโรงพยาบาล แล้วมีภาวะปอดแตกเนี่ย เฉลี่ยนอนโรงพยาบาลเกือบเดือนเลยนะครับ บางคนสองเดือนนะครับ หลายรายเลยฮะ ซีรีส์ใช้เวลานะครับพวกนี้อ้าวยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ